ในวินาทีที่เสียงระเบิดดังกลบเสียงอ่านหนังสือ ในพื้นที่ที่แสงสว่างจากความรู้ถูกบดบังด้วยเงาของอิทธิพลมืด คุณเคยตั้งคำถามไหมครับว่า เราจะเรียนไปเพื่ออะไร ในเมื่อพรุ่งนี้เราอาจไม่มีชีวิตอยู่รอด สวัสดีครับ ผมอาดัมออนเซน นี่คือสรรหามาเล่า ในซีรีส์คิดถึงการศึกษา ความคิด EP ที่ 2 วันนี้ผมจะพาคุณไปดูเบื้องหลังที่เจ็บปวด แต่สวยงามของ 4 ประเทศ ที่ใช้การศึกษาเป็นโล่ป้องกันตัว และเป็นอาวุธในการกอบกู้ศักดิ์ศรี ตั้งแต่สนามรบในยูเครน ไปจนถึงเส้นทางสายแรงงานในฟิลิปปินส์ ลืมภาพห้องเรียนสี่เหลี่ยมแบบเดิมไปได้เลยครับ เริ่มกันที่ยูเครน ที่นี่การศึกษาคือความมั่นคงของชาติครับ เมื่อโรงเรียนถูกทำลาย ประชาชนที่นี่ไม่ได้หยุดเรียน แต่เขาย้ายห้องเรียนลงไปในสถานีรถไฟใต้ดิน หรือหลุมหลบภัยที่หนาวเหน็บ ครูที่นี่คือทหารแนวหน้าครับ เขาต้องสอนวิชาคณิตศาสตร์ท่ามกลางเสียงไซเรนเตือนภัย เพราะประชาชนเชื่อว่า ถ้าเด็กหยุดเรียนรู้คือชัยชนะของศัตรู ความรู้ที่นี่คือการพิสูจน์ว่าจิตวิญญาณของเขาไม่เคยถูกทำลาย ตัดภาพไปที่เม็กซิโก ศัตรูที่นี่ไม่ใช่กองทัพต่างชาติ แต่คือสงครามยาเสพติด และวัฒนธรรมนาโคกูตูราที่เย้ายวนเด็กๆ ด้วยเงินและอำนาจ ประชาชนมองโรงเรียนเป็นป้อมปราการสุดท้ายครับ ครูในพื้นที่อันตรายต้องทำหน้าที่มากกว่าสอนหนังสือ เขาต้องเป็นนักจิตวิทยา เป็นพ่อแม่ และเป็นกำแพงขวางกั้นเด็กๆ ไม่ให้เดินเข้าสู่เส้นทางอาชญากรรม การศึกษาที่นี่คือการเดิมพันด้วยชีวิต เพื่อแย่งชิงอนาคตของเด็กกลับคืนมาจากมือของแก๊งค้ายา ล่องมาที่ปารากวัย ดินแดนที่ต่อสู้เพื่อลมหายใจของบรรพบุรุษ ผ่านภาษาที่ชื่อว่า กวารานี ประชาชนที่นี่มองว่าการศึกษาที่ใช้แต่ภาษาสเปน คือการล่าอาณานิคมทางความคิด เขาจึงปฏิวัติระบบให้มีการเรียนสองภาษาอย่างเข้มข้น เพราะการพูดภาษาของบรรพบุรุษได้ คือการประกาศว่าเรายังมีตัวตน การศึกษาที่นี่ช่วยกอบกู้ความภาคภูมิใจที่ถูกกดขี่มานับร้อยปี ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในหัวใจของคนรุ่นใหม่ และสุดท้าย ฟิลิปปินส์ ประเทศที่ปั้นคนเพื่อส่งออกไปทั่วโลก คนที่นั่นมองการศึกษาเป็นตั๋วเครื่องบินครับ พ่อแม่ยอมขายทรัพย์สินชิ้นสุดท้าย เพื่อให้ลูกได้ใบปริญญา ที่จะพาพวกเขาไปเป็นพยาบาล วิศวกร หรือกะลาสีในต่างแดน ใช่ครับ การศึกษาช่วยดึงครอบครัวพ้นจากความจนได้จริง แต่มันแลกมาด้วยช่องว่างที่มองไม่เห็นในบ้าน เด็กหลายคนเติบโตมาโดยมีแค่เงินโอนจากต่างประเทศ แต่ไม่มีอ้อมกอดของพ่อแม่ นี่คือราคาที่ฟิลิปปินส์ต้องจ่ายเพื่อความอยู่รอดทางการเงิน จากยูเครนถึงฟิลิปปินส์ เราเห็นความจริงข้อหนึ่งครับ ว่าการศึกษาในยามวิกฤต ไม่ใช่เรื่องของเกรดเฉลี่ย แต่มันคือเรื่องของการรักษาความเป็นมนุษย์ และการสร้างทางรอดที่ไม่มีใครขโมยไปได้ แต่นี่เป็นเพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้นครับ ใน EP 03 ตอนหน้า เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางที่สุดโต่งยิ่งกว่าเดิม เราจะไปเนเธอร์แลนด์ ดินแดนที่เด็กมีความสุขที่สุดในโลก เขาทำได้ยังไงในขณะที่โลกกำลังเครียด เจาะลึกทาจิกิสถาน ประเทศที่กำลังสร้างชาติใหม่ ท่ามกลางเทือกเขาและอดีตที่ขมขื่น ไปดูแคนาดา ที่พิสูจน์ว่าความหลากหลายไม่ใช่ปัญหา แต่คือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในห้องเรียน และปิดท้ายด้วยอาร์เจนตินา กับไฟแห่งการศึกษาที่ไม่หวั่นมอด แม้ในวันที่เศรษฐกิจพังทลายจนเงินไร้ค่า EP หน้าเราจะหาคำตอบว่า การศึกษาที่สมบูรณ์แบบมีอยู่จริงไหม หรือมันเป็นเพียงภาพสะท้อนของใจเราเอง ก่อนจากกันวันนี้ คำคมที่ผมอยากให้คุณจำไว้ การเรียนรู้อาจทำได้ทุกที่ แต่การศึกษาที่แท้จริง จะเกิดขึ้นเมื่อใจของคุณปฏิเสธที่จะหยุดนิ่งต่ออุปสรรค ผมอาดัม ออนเซน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าที่เข้มข้นกว่าเดิม สวัสดีครับ